ทำเกี่ยวกับศิลปะศิลปินเนาะก็ต้องมีคายอ้อโดยเฉพาะหมอลำนักร้องนักแสดงคือถ้าใครมีคายอ้อก็ถือว่าคนนั้นมีครู
ครับ
ฉะนั้นอพอได้รับ คำเชิญจากบอสโจ เราก็มีความรู้สึกว่าดีใจ ดีใจที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมถ่ายทอดซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่ามันมันมองไม่เห็นตัวหรอกแต่คือผลลัพธ์และผลที่ตามมาคือมันเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับคนที่ ทำอาชีพของเราฉะนั้นก็อยากฝากลูกๆทุกคนนะครับที่ใครที่อยากจะเดินหรือเจริญรอยตามอาชีพไม่ว่าจะเป็นหมอลำนักร้องนักแสดงต่างๆถ้าทุกคนอยากมีครูบาอาจารย์มีครูมีอ้อก็ถือว่าคนนั้นก็โอกาสที่จะประสบความสำเร็จคือมีสูงมากฉะนั้นจะบทน้อยบทมาก
ครับ
บทเด่นไม่เด่นแต่ขอให้ทุกคนทำเต็มที่และทุกคนก็จะเด่นออกมาเองฉะนั้นก็อยากให้ทุกคน เคารพจริงๆแล้วก็ถ่ายทอดความรู้สึกจริงๆกับคำว่าคายอ้อทุกคนอาจจะเคยประสบเห็นกับตัวเองมาแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเออมันไม่มีตัวตนหรือมันไม่แสดงหรือแสงอะไรออกมาให้เราเห็นแต่มันจะเป็นบางช่วงบางชีวิตบางตอนที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าเราขาดตรงนี้ไปหรือเราข้ามตรงนี้ไป
ครับ
หรือแบบแกล้งไม่เห็นกับคำว่าคายอ้อไปมันจะเกิดอะไรที่ บางทีเราอาจจะไปโทษอย่างอื่นแต่จริงๆแล้วมันมันอยู่ที่ตัวเราจริงๆครับอันนี้คือเคยประสบกับตัวเองมาแล้ว
ครับ อ๋อ
ครับบางครั้งเราคิดว่าเออวันนี้ไม่ยกก็ได้หรอกไม่ ไหว้อ้อไม่ยกครูไม่ระลึกถึงครูบาอาจารย์ก็ได้หรอกแต่มันก็จะมีผลตามมาโดยทั้งๆที่เราก็มานั่งคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นอะไรเนาะวันนี้แต่จริงๆพอมานึกได้ว่าโอ้วันนี้เราลืมตรงนี้จริงๆครับประมาณหรือหรือไม่ลืมแต่คือด้วยความเวลากระชั้นชิดเราก็
ลืมไหว้ครู อ่ะข้ามข้ามข้ามไปอะไรอย่างนี้
ใช่เราก็ข้ามไปมันก็เลย เกิดเป็นสิ่งที่เราไม่คิดว่ามันน่าจะเกิดฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนตระหนักแล้วก็เคารพคำว่าคายอ้อนะครับก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จขอบคุณสำหรับพี่ใหม่นะครับที่ให้โอกาสยิ่งโดยเฉพาะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ของคนอีสานแล้วก็คนวงการหมอลำที่จะถ่ายทอดคำว่าคายอ้อออกให้คน ทั่วประเทศทั่วโลกได้ดูได้รู้ว่าคายอ้อมันคืออะไรคายอ้อมันสำคัญอะไรกับชีวิตหมอลำฉะนั้นก็หวังว่าทุกคนคงจะประสบความสำเร็จในบทบาทและก็หน้าที่ที่ผู้กำกับและบอสโจมอบหมายให้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่
ครับ
ร่วมกันร่วมแรงร่วมใจแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันมาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ในคายอ้อในครั้งนี้ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพ่อเอ๊ะภักดีครับหนึ่งในนักแสดงที่ให้เกียรติในครั้งนี้ด้วยนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับ นะครับคงจะต้องเรียนเชิญบอสโจ นะครับคุณแม่สุภาพครับและพี่ใหม่ภวัตนะครับแล้วก็รวมทั้งพี่การกฤษณาด้วยครับในฐานะผู้สร้างนะแล้วก็คนเบื้องหลังนะครับโปรเจกต์นี้นะครับขอเรียนเชิญหนุ่มโจครับขอเรียนเชิญพี่ใหม่ภวัตครับ นะครับเรียนเชิญคุณแม่ด้วยนะครับ คุณแม่นะฮะนี่ก็ถือได้ว่าเป็นบุคคลสำคัญเลยนะที่ทำให้เกิดภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับนะครับบอสโจครับนะครับ วันนี้นะครับก็ถือได้ว่าเราได้ สัมภาษณ์พี่ใหม่ก่อนนะโอเคเอาพี่ใหม่ก่อนแล้วกันนะผู้กำกับของเรานะพี่ใหม่ครับนะครับ ก็ต้องบอกว่าเลยนะฮะว่าเป็นงานท้าทายสำหรับการทำภาพยนตร์เรื่องนี้
สำหรับผม
ครับ
มากมากครับ เพราะว่า ผม คือผมยังไม่เคยทำงานที่เกี่ยวกับอีสาน แล้วคิดอยู่เสมอว่าสักวันหนึ่งอ่ะผมอยากจะทำงานเกี่ยวกับอีสาน
ครับ
จะเป็นหมอลำจะเป็นอะไรก็ได้ หรือจะเป็นลูกทุ่งอะไรที่เกี่ยวกับอีสานก็ได้ แต่บังเอิญว่า ช่วงเวลาที่ผมหมดสัญญากับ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 ช่องวันพอดี
ครับ
หนังเรื่องนี้เข้ามาเข้ามาพอดี ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันประจวบเหมาะจังเลย แล้วเรารู้สึกว่าเรา ได้ยินชื่อคายอ้อครั้งแรกผมก็ชอบเลย
ครับ
ผมยังไม่รู้ความหมายด้วยซ้ำว่าคืออะไร
อืม
แต่พอมารู้ทีหลังว่าคือการยกยกอ้อยอครู ผมยิ่งประทับใจใหญ่ แล้วผมก็รู้สึกว่างานนี้เป็นงานที่ท้าทายสำหรับผม
ครับ
แล้วผมก็รู้สึกว่าผมโชคดีที่ผมได้เจอกับศิลปิน อีสานเยอะแยะมากมาย แม่ครูพ่อครูทั้งหลาย ศิลปินแห่งชาติทั้งหลาย แล้วก็ครูบาอาจารย์ทั้งหลายน้องๆศิลปิน ของหมอลำซึ่ง มันทำให้เป็นประสบการณ์ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งของผม
นะครับ และพี่ใหม่ก็เรียกว่าทำเต็มที่ในการ กำกับนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับในมุมมอง ซึ่งปกติแล้ว ทางพี่ใหม่พวัตเองก็จะเรียกว่าทำละครนะครับ แต่การมาทำหนังนี่ศาสตร์มันจะแตกต่างกันขนาดไหนยังไงบ้างครับ
จริงๆผมก็ทำคู่กันมาตลอดครับหนังกับละครแต่ช่วงหลังที่ผมทำละครเยอะกว่าเพราะหนังเริ่มซาลง
อืม เยอะกว่า ฮะ
ก่อนหน้านั้นมันก็ทำหนังเกี่ยวกับความเชื่อที่เรื่องนาคปรกที่เกี่ยวกับกับความเชื่อเกี่ยวกับพุทธศาสนา
อ่า นะครับ
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมอยากเล่า
ครับ
อันนี้คายอ้อก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากเล่าเหมือนกัน
อืม
ไม่เห็นไม่ใช่ว่าไม่มี
อ่า
อ่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
นี่ นะครับพี่ใหม่เคยกำกับ นาคปรกมาแล้วนะฮะภาพยนตร์ที่โอ้โหสร้างเขาเรียกว่ามีความเป็น art design ด้วยแล้วก็รวมทั้งความเชื่ออะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะใครที่ได้มีโอกาสได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วนี่ครับ ผู้กำกับจากภาพยนตร์เรื่องนั้นมากำกับเรื่องนี้ครับ ให้คุณแม่สุภาพพูดนิดนึงครับนะครับกำลังใจดีๆและกำลังใจสำคัญที่สุดครับของลูกชายคนนี้ครับ
ค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมาในวันนี้นะคะ เช่นอาจารย์สมชัยสมบูรณ์ ที่เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์เนาะค่ะเนาะแล้วก็คุณแม่บุญสวงค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อที่มีเกียรติมาในงานมื้อนี้ค่ะคุณแม่สุภาพค่ะ คำว่าคายอ้อเนาะ คันบ่มีแม่สุภาพกับบ่มี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะถ้าบ่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับบ่มีคายอ้อมื้อนี้เนาะค่ะ เพราะว่าคุณแม่ก็ ดีใจที่ว่าเพิ่นสร้างคายอ้อขึ้นมาแล้วก็ขอบคุณ ผู้กำกับค่ะขอบคุณหลายๆเด้อแล้วก็พร้อมทีมงานเพิ่น คุณแม่ก็ดีใจหลายที่ว่า สิได้มาแสดง บทบาทมื้ออื่นก็คือ มื้ออื่นเป็นบ่ค่ะ เราจะเปิดกล้อง พรุ่งนี้เนาะก็ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลก ที่มาให้กำลังใจหลายๆเด้อค่ะเด้อคุณแม่ก็ เว้าภาษากลางบ่เก่งดอกค่ะเว้าภาษาอีสานเฮานี่ล่ะเนาะ <laughs> คำว่าคายอ้อเพิ่นก็สิมีครูบาอาจารย์แล้วก็เป็นสิ่งที่ว่า
ครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกคนต้องเข้าใจว่าเฮาเป็นหมอลำเฮาก็ต้องมีคายอ้อมีครูบาอาจารย์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่เฮานับถือแล้วก็ขอให้ทุกคนต้องคิดว่า เบื้องหมอลำ คายอ้อ ก็ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนเข้าใจในจุดนี้นะคะเด้อ คุณแม่ก็ขอบคุณหลายๆที่มีโอกาสก็สิได้แสดงน้ำเพิ่นอยู่ดอกในนามเป็นหัวหน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเป็นผู้ไหว้อ้อย่อคู่ กะ บ่ฮู้ว่า บทบาทสิเป็นจังใดแล้วก็ทุกหน้าที่ลูกๆทุกคนนะทีมงานที่มาแสดงในมื้อนี้ในมื้ออื่นนี่แหละเนาะค่ะเนาะก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีขออย่าให้มีอุปสรรค หลายๆอย่างก็ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีขอให้คายอ้อเราประสบความสำเร็จให้ได้พันล้าน ประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่างร่ำร่ำรวยรวยเอาซ้ำนี่แหละเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณแม่สุภาพครับนะต้องบอกว่าพรของพระในบ้านดีที่สุดในชีวิตแล้วก็เป็นมงคลจริงๆนะครับหนุ่มโจครับ